อ่ะอันนี้จะสอนเป็น step นะครับเริ่มจากสีส้มก่อนนะสีส้มนี้เวลาเราระบายเราระบายใต้จมูกแบบนี้ก่อน นี่ระบายใต้จมูกตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เลยระบายตรงนี้ก่อน อ่าแล้วก็มาระบายเงาตรงนี้ นะครับตรงนี้เว้นแสงไว้แล้วก็เราก็ระบายเนี่ยสีส้มใต้จมูกแบบนี้เลยระบายทับ ให้ได้แบบโครงสร้างจมูกแบบนี้ก่อนนี่ให้ได้แบบนี้เต๊ะๆๆอย่างนี้อ่า อย่างนั้นทีนี้ตรงนี้เราระบายนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้เด่นนิดนึงอ่า แตกต่างกันยังไงครับผู้หญิงก็จะเล็กกว่าผู้ชายก็จะใหญ่กว่าแล้วแต่มันบางทีมันก็ผู้ชายก็เล็ก มันวัดกันไม่ได้ตรงนี้วัดกันยากเหมือนกันบางที อ่าพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับสังเกตว่าฝั่งนี้อาจารย์จะระบายทับแบบนี้ก่อนเพราะแสงเข้าด้านนี้เนาะอาจารย์จะระบายตรงนี้ทับแบบนี้ขึ้นไป อ่าขึ้นไปปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์อาจารย์จะทำไฮไลท์ให้มันเป็นลักษณะตรงนี้มีไฮไลท์ตรงนี้นะครับแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมีน้ำหนักแล้วก็ตรงนี้มีไฮไลท์ น้ำหนักนี่คือน้ำหนักสีที่แบบว่าเบาๆนะสีส้มเบาๆอย่างนี้ เห็นไหมครับอาจารย์จะมีไฮไลท์สองจุดเลยเห็นมองเห็นไหม อ่าทีนี้ไฮไลท์จุดนึงคือตรงนี้ดั้งจมูกตรงนี้มันจะมีไฮไลท์ที่เราสามารถกั้นเอาไว้เบาๆแบบนี้เนี่ยสองช่วงเงี้ยอ่าแล้วเราก็ระบายนี้เข้ามา ไม่ใช่ว่าเราเราเว้นดั้งจมูกเป็นสีขาวไว้ไม่ใช่นะเราต้องระบายสีนะเออเนี่ยต้องระบายสีแล้วเว้นสีพื้นกระดาษเอาไว้นิดนึงตรงนี้ มองเห็นไฮไลท์ไหมไม่รู้อะซูมไม่ดูก็ได้นะแป๊บเข้าไปอย่างงี้เอาใกล้ๆเลยอะ มองมองออกไหมใกล้ๆเลยนะ ภาพชัดไหม ฝั่งนี้มันจะเป็นไฮไลท์เพราะนั้นเนี่ยเราจะระบายสีส้มเบาๆเบาๆไม่ต้องกดนะ ไม่ต้องกดเบาๆอ่าเบาๆนะไม่ต้องกดนะครับอ่าทีนี้สังเกตว่าคราวนี้พออาจารย์ใช้สีส้มตรงนี้เนาะอาจารย์จะเพิ่มน้ำหนักสีส้มตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้ใต้จมูกเห็นปะเหมือนเราใช้ monotone สีโทนเดียวก่อนให้เราทำแบบนี้ก่อนเพื่อแยกในเรื่องของน้ำหนักใต้จมูก ให้ได้ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วหนูก็มาเพิ่มน้ำหนักตรงนี้นิดนึง นะลูกนะเพิ่มตรงนี้นะคะนี่ เห็นไหมตรงนี้ไฮไลท์สีขาวเราปล่อยให้ขาวได้นะครับปล่อยได้อ่าต่อไปนะฮะสีอะไรต่อสีชมพูนะครับ เราใช้สีชมพูระบายทับ ระบายทับระบายเบาๆนะไม่ต้องกดเลยพวกนี้ระบายเบาๆสีมันติดอยู่แล้วพวกนี้ระบายสีชมพูทับเลย ทับตรงนี้ให้หมดเลย เนี่ยทับไปเลยเนี่ย สีชมพูเนี่ยระบายทับไปเลย เนี่ยระบายทับเบาๆ เวลาระบายก็ระบายไปทางเดียวกัน สี่สิบห้าองศาแค่นั้น ไม่ต้องอะไรมาก นะครับ อาทีนี้บังเอิญว่าไอ้จุดเนี้ยเราอยากให้จมูกเขามีความโด่งขึ้นมาอาจารย์จะต้องเติมน้ำหนักตรงนี้นิดหนึ่งเติมน้ำหนักสีส้มตรงนี้นิดหนึ่ง เฉพาะตรงนี้นะเฉพาะด้านนี้ด้านนี้ด้านอีกด้านไม่เติม อันนี้เราจะต้องเติมนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ให้จมูกเขามีมิติหน่อยแล้วก็ผสมสีชมพูเหมือนเดิม แต่น้ำหนักก็ต้องอาจจะเข้มกว่านิดนึง น้ำหนักอาจจะเข้มกว่าส่วนอื่นๆนิดนึงเพราะมันจะผลักระยะให้เราได้ เนี่ยตรงนี้ผลักระยะนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่สองสีก่อนเรายังไม่ต้องใช้หลายสีนะครับเอาสีชมพูระบายทับเลย ระบายทับใต้จมูกทั้งหมดเหมือนเดิมตรงนี้ก็ระบายทับเบาๆนี่ระบายทับเบาๆหมดเลย เห็นไหมครับให้ได้แบบนี้ก่อนนี่ เนี่ยพอระบายได้แบบนี้ปุ๊บต่อไปสีเขียว สีเขียวเราก็ระบายเบาๆเหมือนเดิมมาระบายตรงน้ำหนักใต้จมูกใต้ตรงปากตรงเงาตรงแสงตรงนี้สีเขียวก็ได้ ฝั่งนี้เงาสีเขียวก็ฝั่งนี้แสงสีเขียวก็ได้ฝั่งนี้ปล่อยไม่ต้องเขียวเห็นไหม อ่าเราปล่อยได้นี่เขียวเข้าไปนี่เขียวผสมไป เนี่ยพอเขียวเข้ามาปุ๊บ สีมันก็จะดูสบายตามากขึ้น เห็นไหมครับมันจะสบายตามากขึ้นอ่า แล้วต่อไปสีอะไรต่อสีฟ้า สีฟ้านะครับสีฟ้าก็มาระบายตรงที่เป็นเงาฝั่งนี้นะครับระบายทับสีเขียวอีกทีระบายทับสีนี้ นี่มันจะเป็นเงานี่อย่างเงี้ย สีฟ้าก็ระบายเบาๆเหมือนเดิมนี่เบาๆนะครับแต่บางคนต้องดูดีๆนะว่าเงามันอยู่ตรงไหนบ้างสังเกตให้ดีเวลาอาจารย์ระบายสีพวกนี้อาจารย์จะวางเงาตรงไหนบ้างฟ้าเขียวเป็นเงาเออไม่ใช่ฟ้าเป็นเงาเขียวเป็นแสงอ่าฟ้าเป็นเงาเขียวเป็นแสงจำไว้ ฟ้าเป็นเงาเขียวเป็นแสงเพราะฉะนั้นให้เราจำทฤษฎีนี้ไว้ นะครับ แล้วถ้าเราอยากได้เงาเข้มเราต้องใส่สีม่วงอ่าผสมสีฟ้าเข้าไป นี่นี่นี่ได้แล้วเห็นไหม นี่ เราก็ระบายทั่วเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องเน้นเฉพาะฝั่งนี้นิดนึงเห็นไหมตอนนี้มันได้สามสีละเฮ้ยสามหรือเปล่าวะ สี่แล้วอ่ะสี่แล้วนะ ต่อไปนะครับจริงๆอาจารย์อ่ะข้ามสีแดงไปแล้วแต่ไม่เป็นไรสีแดงเอามากบหลังสีเขียวก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราตามด้วยสีม่วงเอาสีแดงมากบก็ได้ตรงนี้อ่ะลองสีแดงมาทำรูจมูกก่อน อันนี้คือสีแดงมาทำในรูจมูก นะครับมาทำในรูจมูกให้เป็นแดงๆก่อน ในรูจมูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงอยู่แล้วแหละถ้าเราระบายนะ อย่างนี้นะแยกมาอย่างนี้ตรงนี้สีแดง ตรงนี้สีแดง อ่าเราไม่จำเป็นต้องระบายสีแดงข้างบนก็ได้อ่าแต่ถ้าจะมีก็มีมีมีได้เหมือนกันเออแล้วแต่ความถนัดบางคนไม่ชอบใส่เข้าไปก็ไม่ต้องระบายระบายสีชมพูก็ได้แต่ว่านี่อาจารย์เอาตามที่อาจารย์แบบว่าแนะนำก่อนแล้วกันเนาะมีสีแดงเข้าไปอย่างนี้ เหมือนกับเราระบายซ้ำอีกครั้งนึงแหละแต่เราระบายเน้นฝั่งนี้เป็นหลักเน้นฝั่งที่เป็นเงาเป็นหลักเราไม่ได้เน้นฝั่งที่เป็นแสง เพราะสีแดงมันก็เป็นเงาให้เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเน้นเป็นแสงก็ได้เห็นไหม เนี่ยได้แล้วเรียบร้อยต่อไปสีม่วง สีม่วงสีม่วงนี่แหละเป็นตัวทำมิติน้ำหนักในรูจมูกก่อน นะครับในรูจมูกก่อนเอาสีม่วงก่อน เน้นสีม่วงเข้าไปตรงนี้ระบายทับสีแดงเข้าไป แล้วเดี๋ยวเรามาเน้นให้เข้มขึ้นโดยการใช้สี เขียวเออสีเขียวแทนก็ได้ อ่าเขียวผสมม่วงก็ได้ อย่างเงี้ยอ่ะตรงนี้สีม่วงมันจะมีเงาตรงนี้หน่อยๆคือตรงไหนที่เป็นเงาที่เข้มๆอ่ะอาจารย์ก็จะแนะนำให้ใช้ม่วง ให้ใช้ม่วงแทนไปเลยอ่าไม่ต้องใช้สีฟ้านะใช้สีม่วงแทนไป อ่าเหมือนตรงเนี้ยข้างตรงเนี้ยมันมีความเข้มเว้ยตรงเนี้ย เราก็ใช้น้ำหนักสีม่วงตรงเนี้ยเดินเส้นเบาๆแบบนี้ ไม่ต้องกดน้ำหนักถ้าเรากดน้ำหนักเยอะไม่สวยให้เรากดน้ำหนักเบาๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอาสีฟ้ามามาค้ำมันอีกครั้งหนึ่งมาค้ำมันให้มันไม่ดูแล้วแบบว่าออกม่วงจนเกินไปเห็นไหมพอฝั่งนี้เห็นไหมน้ำหนักมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ข้างพอฝั่งเนี้ยเงามันตกแต่ฝั่งเนี้ยน้ำหนักมันจะอยู่ตรงไหนรู้ป่ะมันอยู่ตรงจมูกนี่ มันจะไม่อยู่ตรงตรงนี้นะมันอยู่ตรงจมูกตรงนี้ เออเพราะว่าแสงมันเข้าพอแสงมันเข้าทีเนี้ยไอ้พวกที่มันนูนๆขึ้นมาเราต้องสังเกตให้ดีเห็นไหมตรงนี้เป็นน้ำหนักแต่น้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้เว้ยน้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้ อยู่รอบนอกตรงนี้แทนอยู่ตรงนี้แทน แทนที่มันจะมาอยู่แบบนี้ไม่ใช่มันจะอยู่แบบนี้เลย อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเขียนสังเกตให้ดีว่า แสงเงามันมายังไงนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้มันจะเป็นน้ำหนักออกมาค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะกว่าออกมาทั้งแถบได้แบบนี้ นี่ออกมาทั้งแถบได้เลยเป็นน้ำหนักเอาออกมาทั้งแถบนะครับแล้วตามด้วยตรงเนี้ยน้ำหนักเข้มได้ขอบคุณสำหรับดอกไม้ดอกกุหลาบรางวัลเหรียญต่างๆขอบคุณนะครับ thank you so much นะฮะอันนี้เราจะเน้นนะฮะเน้นให้เข้มขึ้นอาจารย์จะเน้นตรงนี้ให้เข้มขึ้นโดยการใช้สีอะไรครับสีม่วงสีม่วงเนี่ยเน้นเลยครับเน้นจุดนี้คือจุดที่ต้องเน้นเพราะว่ามันเป็นจุดที่เงาตกกระทบ เงาตกกระทบจุดนี้เน้นให้ดี เน้นให้ดีจุดนี้เน้นให้ดีข้างนี้ไม่ต้องเน้นเยอะเพราะตรงนี้เราเน้นอยู่แล้วอ่าเห็นป่ะอ่าทีนี้เรามาเน้นตรงนี้นิดหน่อย เพื่อเน้นตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นไฮไลท์ได้ชัดขึ้น อ่าเห็นป่ะไฮไลท์เนี่ยเราสามารถเน้นเน้นกับข้างบนกับข้างล่างหรือตรงกลางก็ได้อ่าถ้าคนไหนอยากให้ชัดขึ้นนะไฮไลท์นะอ่าฝั่งนี้ก็เน้นไฮไลท์ตรงนี้ได้เห็นไหมเน้นไฮไลท์ตรงนี้ได้ เนี่ยให้เห็นเป็นดั้งจมูกเราก็เน้นไฮไลท์ตรงนี้ เห็นไหมครับเน้นไฮไลท์แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเน้นน้ำหนักเบาๆอ่าแล้วก็มาเน้นน้ำหนักตรงช่วงช่วงเนี้ยที่จะออกข้างจมูกให้เห็นเป็นดั้งขึ้นชัดขึ้นตรงนี้เราก็ต้องเน้นให้เข้มขึ้น อ่าทีนี้ถ้าคนไหนอยากจะให้มันดูแล้วเข้มแล้วมีมิติเข้าไปอีกก็ใส่สีฟ้าผสมเข้าไปนิดนึง ฟ้าผสมม่วงมันจะออกเป็นฟ้าอมม่วงเบาๆมันจะสวยหน่อยมันจะออกเทาๆนิดนึงอ่าเทาๆก็จะเป็นน้ำหนักไงมันจะได้เป็นน้ำหนักด้วยแล้วก็เอาสีฟ้าเข้ามาเข้ามาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย อ่าเข้ามาบังคับให้มันมีมิติอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นปะพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยถูกไหมครับเราก็ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราสามารถที่จะใส่สีดำได้อาจารย์ใช้ดินสอ อี อี มาระบายตรงนี้ข้างในตรงนี้นะ สังเกตว่า ไม่ต้องใช้สีไม้ก็ได้ใช้ดินสอ อี มาทำก็ได้นะระบายเบาๆเข้าไปให้มันมีมิติเข้าไปข้างในเห็นไหมตรงนี้นี่ แต่การจะใช้ อี อี หนึ่งเราต้องไม่กดสีไม้จนเข้มเกินไปนะไม่งั้นมันระบาย E ไม่ไม่ติด อืมนี่ดูนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะเป็นเงาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราปล่อยได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเน้นตรงนี้ด้วยเน้นตรงนี้สีม่วงเอาสีม่วงกับสีฟ้ามาเน้นตรงนี้นะนี่ เน้นตรงนี้ พอม่วงปุ๊บเอาฟ้าเข้ามาผสมนิดนึงตรงนี้ อ่าเรียบร้อยคราวนี้สีแดงเราจะเอามาเน้นตรงไหนเรามาเน้นตรงนี้ได้สีแดงเน้นตรงนี้ได้เน้นตรงนี้อันนี้เราเริ่มเพิ่มเฉดสีเข้ามานิดหน่อยเราเรามาเน้นผสมตรงนี้ได้แล้วนี่ เพื่อให้รู้สึกว่ามันมีมันมีเลือดเนื้ออ่าเราสามารถเน้นสีแดงพวกนี้ได้สีแดงตรงนี้เน้นได้ พอเราเน้นสีแดงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราจะเน้นสีชมพูเข้าไปเพื่อให้มันดูแล้วอ่า มันมีความน่ารักขึ้นมาหน่อยใส่สีชมพูอันนี้เรากดน้ำหนักนิดนึงกดน้ำหนักเข้าไปนิดนึงนะกดน้ำหนักสีชมพูเข้าไปหน่อยๆเพื่อให้มันมีความสว่างขึ้นมานิดนึงให้มันเห็นสีชมพูที่มันสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้คือเราเติมชมพูเข้าไปนะเติมชมพูเข้าไปเราจะเติมทั้งสองข้างข้างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเราระบายทับไปเลยระบายทับไปเลยชมพูเรามาเติมตรงนี้ก็ได้ในข้างใต้ตรงนี้ได้ผสมตรงนี้ก็ได้ สีชมพูเป็นเฉดที่เราสามารถที่จะทำทำให้มันมีเลือดเนื้อให้มันมีรู้สึกว่าเออให้มันรู้สึกว่ามันมันมันดูแล้วไม่ สีผิวไม่แข็งจนเกินไปนะอ่ามันดูแล้วไม่แข็งกระด้างเกินไปอย่างนี้เห็นไหมอันนี้เราใช้เฉดสีประมาณแค่นี้เองนะ อาจารย์ใช้อยู่แค่นิดเดียวเองนะเฉดสีเนี่ยเก้าเก้าเฉดสีสามารถเขียนแบบนี้ได้นะ เออเก้าเฉดสีที่บอกไปอ่ะสามารถเขียนงานแบบนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นคนไหนที่แบบว่า เอ่ออยากทำงานสไตล์สีไม้แล้วใช้เฉดสีไม่ต้องเยอะแล้วเขียนงานได้แน่นๆแบบนี้อ่าก็ใช้เก้าเฉด ที่แนะนำไปเก้าเฉด นะครับเก้าเฉด ใครที่แบบว่าอยากจะรู้ว่ามีสีอะไรบ้างอ้าวให้คนในในไลฟ์บอกเลยคนที่ดูประจำเมื่อกี้มีสีอะไรบ้างก็ให้บอกไปเลยครับ เก้าเฉดนี้ก็คือเขียนแบบอาจารย์ได้เลย เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับเก้าเฉด นะครับทีนี้คนไหนที่อยากจะเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มไปอีกก็เพิ่มได้นะครับบางคนอยากจะเพิ่มสีน้ำตาลเข้าไปก็เพิ่มได้นะครับน้ำตาลอมแดงๆก็เพิ่มได้เนี่ยก็ได้เหมือนกันเนี่ย คือทุกอย่างมันผสมได้อีกมันสามารถ up ในเรื่องของเฉดสีได้ไปอีกโดยการกดน้ำหนักเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าบางคนอยากจะเพิ่มเฉดแดงเฉดม่วงเข้าไปอีกก็เพิ่มได้แต่เหมือนน้ำตาลตรงนี้มันก็เป็นสีพื้นของสีผิวคนอยู่แล้วถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาเฉดสีน้ำตาลเนี่ยมาระบายมาระบายรอบๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อจะคุมคุมในเรื่องของอะไรครับสีผิวเขาอ่าเพราะว่าสีคนเรามันก็น้ำตาลอยู่แล้วแหละแต่เราก็เมื่อกี้เราแทบไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยน้ำตาลเราเอามาใช้ทีหลังก็พอเพราะว่าเป็นสีที่แบบเอามาเอามาผสมให้รู้สึกว่าเออคนเรามันต้องมีสีน้ำตาลนิดนึงแหละอะไรเงี้ยน้ำตาลอมแดงๆอะไรเงี้ยใช่ป่ะมันต้องมีนิดนึง เออโอเคจบแล้วนะ ไม่มีแล้วครบเรียบร้อย อืมโอเคเนาะใครมาทันบ้างใครมาไม่ทันบ้าง ประมาณนี้เลยครับนี่คือการใช้สีไม้เราสามารถระบายแบบนี้ได้เลยอ่ะเราก็ไปฝึกฝนกันดูเอาไม่ทันอีก โอ้ยไม่ทันไม่ทันตาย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 ไปอยู่ไหนมาไปอยู่ไหนมาไม่ทันเนี่ย โอ้ยมาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมมาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหม เออมาใหม่ได้ไหมพรุ่งนี้ เอออ่ะอาจารย์จะเรียงลำดับสีให้ดูแล้วกันนะครับ สีที่ใช้นะครับ เป็นสีของอะไรบ้างอ่ะดูนะฮะ อันนี้คือเรียงลำดับสีในการใช้ให้ดูนะฮะเริ่มต้นโดยการใช้สีส้มก่อนนะครับ อาจารย์จะทำเฉดสีให้ดูตรงนี้นะ ไล่เฉดสีส้มก่อนหนึ่งเฉด ไล่เบาๆนะครับ ไม่ต้องกดน้ำหนัก สีส้มก่อนหนึ่งเฉดนะครับ เป็นแบรนด์ไหนก็ได้ เลือกเอามา ต่อไปสีส้มเสร็จปุ๊บสีอะไรสีชมพูครับ ไล่มา ผสมชมพูมาเลยครับ แบบนี้ อ่า ได้ชมพูปุ๊บตามด้วยสีอะไร สีเขียวก็ได้ อ่า สีเขียวมา สีเขียวเสร็จปุ๊บตามด้วยสีฟ้า อ่า นะครับ สีฟ้าปุ๊บตามด้วยสีแดง อันนี้เราเริ่มมาใช้เฉดสีแบบนี้ แดงปุ๊บเราใช้สีม่วง อ่าเห็นไหมมันจะเป็นสีวงจรแบบเนี้ย สีม่วง ม่วงปุ๊บทำอะไรต่อ สีดำอ่า ถ้าไม่มีสีดำก็สีน้ำตาล นี่ได้แล้วแบบนี้ เราใช้แค่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบว่าเออสีน้ำตาลใช้ได้ไหมได้ กลับมาใช้สีน้ำตาลตอนสุดท้ายแบบนี้ นี่เรียงมาเลย เรียงให้ดูเลยว่ามันใช้แบบนี้นะ number one number two three four five six seven eight เจ็ดสีนี้นะ ในการทำงานพวกนี้ได้เลย ใช้เจ็ดสี โอเคไหมรับรองว่าเขียนได้สวยๆแบบนี้เลย อย่าลืมเว้นไฮไลท์นะครับ